Safety เอาไว้ห่างไกลโรคมือเท้าปาก
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆ ทุกคนเลยนะคะ ดิฉันนางสาวไอลดาอินตา หรือคุณครูไอซ์ วันนี้นะคะ คุณครูไอซ์จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับสาเหตุของโรคมือเท้าปาก เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าสาเหตุของโรคมือเท้าปากมีอะไรกันบ้าง ยังคงไม่รู้ใช่ไหมคะ งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะรู้สาเหตุของโรคมือเท้าปากนั้น วันนี้คุณครูไอก็ได้เตรียมคำคล้องจองมาให้เด็กๆได้ฟังกัน เด็กๆลองร้องไปตามคุณครูนะคะ ของเล่นไม่ใช่ของกิน กินไม่ได้ อย่าเอาเข้าปาก มันสกปรก นิ้วมือไม่ใช่ขนม อย่าอมนิ้ว มันสกปรก ขนมตกลงพื้นมันสกปรก อย่าเก็บมากิน มันมีเชื้อโรค ก่อนทานอาหารออกจากห้องน้ำ เราต้องล้างมือ ถ้าเราทำได้จะไม่เป็นมือเท้าปากเลย เป็นไงกันบ้างคะ เด็กๆร้องตามคุณครูไอซ์ได้ไหมเอ่ย อ่า คุณครูไอซ์จะทวนให้เด็กๆอีกหนึ่งรอบ เรามาร้องพร้อมกันเลยนะคะ ของเล่นไม่ใช่ของกิน กินไม่ได้ อย่าเอาเข้าปาก มันสกปรก นิ้วมือไม่ใช่ขนม อย่าอมนิ้ว มันสกปรก ขนมตกลงพื้น มันสกปรก อย่าเก็บมากิน มันมีเชื้อโรค ก่อนทานอาหารออกจากห้องน้ำ เราต้องล้างมือ ถ้าเราทำได้จะไม่เป็นมือเท้าปากเลย เป็นไงกันบ้างคะ ร้องได้หรือยัง เด็กๆคงจะร้องกันได้บ้างแล้ว ต่อไปเรามาพูดถึงสาเหตุของโรคมือเท้าปากกันดีกว่า ในช่วงฤดูฝนของทุกปีเป็นช่วงที่เด็กจำนวนไม่น้อยมากนัก จะป่วยด้วยโรคต่างๆ ทั้งไข้หวัด ไข้เลือดออก หอบหืดกำเริบ รวมทั้งโรคที่พบเห็นได้บ่อย สร้างความกังวลให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองเป็นจำนวนมาก อย่างเช่นโรคมือเท้าปากนั่นเอง โรคมือเท้าปากเป็นโรคที่มีชื่อล้อตามอาการของโรคโดยตรง คือผู้ป่วยจะมีแผลในปาก มีผื่นตามฝ่ามือ ฝ่าเท้า และอาจมีผื่นเพิ่มเติมตามตำแหน่ง คือพื้นบริเวณต่างๆ หลังจากการติดเชื้อผู้ป่วยส่วนมากหายได้เอง แต่ยังมีผู้ป่วยส่วนน้อยเกิดภาวะซ้อนจากการติดเชื้ออาจทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตได้ แต่อย่างไรก็ตาม โรคมือเท้าปากนั้นเป็นโรคที่ป้องกันได้ รักษาหายได้ ถ้าหากมีความรู้ มีความเข้าใจ และรู้จักป้องกันอย่างถูกวิธี โรคมือเท้าปากเกิดจากเชื้อไวรัสหลักๆสองชนิด คือ คอกแซกกี้ไวรัส เอ สิบหก และเอเทโรไวรัส เจ็ดสิบเอ็ด และยังเกิดจากสาเหตุเชื้อไวรัสได้อีกหลายชนิดด้วยกัน โรคมือเท้าปากนั้นมักเป็นในเด็กที่อายุน้อยกว่า สิบ ปี และพบมากที่สุดในเด็กอายุน้อยกว่า ห้า ปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กที่อยู่ในสถานเลี้ยงเด็กที่แออัด เข้าโรงเรียนแล้วหรืออยู่ในชุมชนที่มีการระบาดของโรค สำหรับผู้ใหญ่นั้นมักไม่มีโอกาสเกิดโรคเนื่องจากอาจจะเคยได้รับเชื้อโรคนี้แล้วตั้งแต่วัยเด็ก แต่ผู้ใหญ่ก็สัมผัสเชื้อโรคใหม่ก็อาจเป็นผู้นำเชื้อจากเด็กป่วยไปสู่เด็กที่ยังไม่ป่วยได้เช่นกันนะคะ เรามาทบทวนสาเหตุโรคที่เกิดจากมือเท้าปากกันดีกว่า โรคที่เกิดจากมือเท้าปากก็จะมีไวรัสหลักๆอยู่สองชนิด ชื่อว่า คอกแซกกี้ไวรัส เอ สิบหก และเอเทโรไวรัส เจ็ดสิบเอ็ด และโรคมือเท้าปากมักเป็นในเด็กที่อายุน้อยกว่า สิบ ปี และพบมากที่สุดในอายุน้อยกว่า ห้า ปี โดยคุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องระวังเป็นอย่างมากในเด็กวัยนี้นะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ กับกิจกรรมท่องคำคล้องจอง และการให้ความรู้เกี่ยวกับสาเหตุของโรคมือเท้าปาก ที่คุณครูไอซ์ได้นำมาฝากท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนในวันนี้ คงจะมีความสุขและมีความสนุกไม่แพ้กันเลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูไอซ์ขอตัวลาไปก่อน ขอขอบพระคุณที่คอยรับฟังและรับชม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ